โคตรเด็ดประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมปีเตอร์โบโลครับผมพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดาร์บี้ครับผมพบกับทางด้านของเบอร์มิงแฮมและทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้ครับผมพบกับนอร์ทนอตอ่า Nottingham Forest นั่นเองนะครับผมก็ออกเสียงไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าสำเนียงภาษาอังกฤษผมเองก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ดูที่โลโก้แล้วก็ดูที่สัญลักษณ์เอาละกันนะครับผมว่าผมเนี่ยต้องการที่จะสื่อถึงทีมใดนะครับผมปีเตอร์โบโลครับผมเปิดร่าง พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งได้เรียกได้ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่ก็เคยขึ้นไปบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ได้ไม่นานแล้วก็ตกลงมาอยู่แชมเปี้ยนชิพยาวๆเลยละกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ทางด้านของปีเตอร์โบโลครับผมเป็นทีมที่เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ก็ดุมๆดอนๆนะครับผมจะตกชั้นแหล่ไม่ตกชั้นแหล่จะตกไปทางด้านของดิวิชั่นหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็น่าจะขยี้ได้ไม่มีเหลือนั่นเองนะครับผมพอดูจากสถิติการเจอกันแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของโอ้ยปีเตอร์โบโลชนะล่าสุดนะครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่ที่ผ่านมานี่ก็โอ้โหต้องบอกว่าดุ้มๆดอนๆกันทั้งคู่เลยนะครับผมถึงแม้ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในนัดล่าสุดจะชนะนี่ก็เรียกได้ว่ามีทั้งมีเสมอมีแพ้นะครับผมแต่ว่าทางด้านของปีเตอร์โบโลนี่ก็ แพ้แพ้แล้วก็เสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นผมฟันธงว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและกันครับผม มาดูทางด้านของดาร์บี้ดีกว่านะครับผมดาร์บี้ครับผมเปิดบ้านการมาเยือนพบกับ เบอร์มิงแฮมนั่นเองนะครับผมเบอร์มิงแฮมก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าผมเองก็เคยได้ยินตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งทีมที่ผมได้เล่นในตอนเล่นวินนิ่งในช่วงเด็กๆด้วยและกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยดาร์บี้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าเคยขึ้นมาเฉิดฉายบนเวทีพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับผมส่วนทางด้านของเบอร์มิงแฮมก็เคยเช่นกันนะถ้าจำไม่ผิดนะผมคิดว่าน่าจะน่าจะเคยแหละนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมคู่นี้น่าจะฟัดกันสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับผมในเวลาสองทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมดาร์บี้พบกับเมอร์วิงแฮมนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเรา อาจจะวิเคราะห์อะไรไม่ค่อยได้ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่าทีมแชมเปี้ยนชิพนี่ผมก็ไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็อ่านข่าวอ่านคราวบ้างนะครับผมว่ามีการเปลี่ยนตัวหรือมีการอ่าอะไรล่ะมีการ ซื้อขายกันอะไรกันบ้างนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่า head to head ของดาร์บี้กับทางด้านของเบอร์มิงแฮมเป็นยังไงบ้างนะครับผมดาร์บี้ครับผมก็เรียกได้ว่าแพ้มาสองชนะมาหนึ่งนะครับผมส่งทางด้านของอ่า ส่วนทางด้านของเบอร์มิงแฮมเนี่ยก็ เสมอล่าสุดนะครับผมแล้วก็มีชนะแล้วก็มีแพ้นะครับผมส่วนสถิติการพบกันเป็นทางด้านของเบอร์มิงแฮมนะครับผมทำได้ดีกว่าอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็สู้กันบนแชมเปี้ยนชิพเนาะก็น่าจะเดาทางดูยากหน่อยแล้วกันยังไงผมฟันธงที่เมอร์วิงแฮมแล้วกันนะครับผม คาร์ดิฟซิตี้ครับผมพบกับ Notting Nottingham Forest อ่าซึ่ง Nottingham Forest นี่ถ้าเกิดว่าใครที่อ่าแบบว่ามีอายุมีอายุหน่อยเขาก็จะรู้กันนะครับผมว่าจริงๆแล้วทีมนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษเลยก็ว่าได้นะครับผมที่ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมแต่ว่าในช่วงหนึ่งมันก็ drop ไปแล้วก็ drop มา drop ไป drop มานี่ drop ยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ในทางด้านของเวทีแชมเปี้ยนชิพมายาวนานพอสมควรเลยแล้วกันนะครับผมก็ยังมีอีกหลายทีมนะครับผมที่เราคิดถึงไม่ว่าจะเป็นพอร์ตสมัตบ้างอ่าอะไรอ่ะเยอะแยะเลยนะแบ็คพูลอย่างเงี้ยอ่าก็ยังมีนะครับผมที่มาอยู่ทางด้านของแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ให้ความสนใจนะครับผมแต่ว่าบางทีตอนปลายๆฤดูกาลนี่เราก็เริ่มจะเริ่มมาดูแล้วว่าจะมีทีมไหนบ้างที่ได้ขึ้นไปบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางเวทีพรีเมียร์ลีกนี่ก็จะมีทีมที่ตกลงมาบ้างนะครับผมซึ่งปีนี้ผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมคิดว่ายังไงนอริชซิตี้ไม่น่าจะรอดนะครับผมก็เอาว่ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเรากลับมาดูที่แชมเปี้ยนชิพกันก่อนดีกว่านะครับผมคาร์ดิฟซิตี้ครับผมเปิดบ้านพบกับนอ Nottingham Forest นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่า Nottingham Forest นี่ก็มาดูอันดับอันดับผมมานั่งดูอันดับของในแชมเปี้ยนชิพนี่ก็เรียกได้ว่าก็คะแนนก็ค่อนข้างสูสีนะครับผมแต่ว่าอันดับนี้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเด้งเด้งไปไปมามามันค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะครับผมแต่ว่าพอมาดูสถิติตอนนี้นี่เรียกได้ว่าอื้อหือ เป็นทางด้านของ Nottingham นะครับผมที่ทำได้ดีกว่าเห็นเห็นเลยแล้วกันนะครับผมก็ Nottingham ครับผมชนะมาสามนัดรวดเลยนะครับผมซึ่งสามนัดนั้นก็ไม่ได้หมูหมูด้วยนะครับผมส่วนทางด้านของ Cardiff City นี่ก็เรียกได้ว่า แพ้มาสองนัดติดนะครับผมก็อาจจะทำให้ขวัญและกำลังใจหายไปบ้างนะครับผมแต่ว่ายังไงคู่นี้สู้กันดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับผมระหว่างทีมที่จะเก็บ stat หรือว่าเก็บสถิติชนะไปเรื่อยๆติดต่อกันนะครับผมกับอีกทีมหนึ่งที่จะเบรกสถิตินั้นเอาไว้นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงผมขออนุญาตเชียร์ทางด้านของ Nottingham Forest ละกันนะครับผม ก็เป็นว่า สาม คู่ใหญ่ๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเจ้าบ้านไม่ใช่แน่นอนนะครับผมในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมปีเตอร์บอโลครับผมแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมดาร์บี้ครับผมน่าจะต้านทานทางด้านของเบอร์มิงแฮมไม่อยู่นะครับผมส่วนคาร์ดิฟซิตี้ครับผมน่าจะต้านทานทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่อยู่ด้วยและกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไง สาม คู่ใหญ่ๆนี้เรามาบอกต่อกันด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงใครที่อยากจะลองเสี่ยงทายเสี่ยงดวงดูก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ FIFA หนึ่งสอง Go หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผมออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเข้าบ้านก็อย่าลืมล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยแล้วกันนะครับผม งั้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ